นี่ครับผมภาพจากด้านนอกครับของร้านคาเฟ่อย่างนี้ครับสีนุกาแฟข้างบนเป็นโรงแรมโอ้ ลิฟต์เขาคลาสสิกมากนะเสน่ห์อย่างหนึ่งในเมืองปากเซก็คือตึกเก่าๆที่ยังคงอนุรักษ์ไว้อยู่ครับ จึงมากเลยนะครับเนาะ ลิฟต์ยังใช้ได้ไหมครับเนี่ย
ใช่ได้
โอ้มีลิฟต์ด้วย นี่ครับเพื่อนลิฟต์แบบอารมณ์แบบหนังฮ่องกงเลยหนังจีนนะ ฮ่องกงยุค <laughs> 60ก็เปิดอย่างนี้ป่ะครับมันเป็น วัน ก็ปีใหม่ด้วย บรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่ ผมก็ ขับรถเข้ามาในเมืองปากเซนะครับกลับมาจากสองน้ำตกก็คือตาดฟานตาดเตียนครับ พาเพื่อนมาจิบกาแฟร้านนี้ครับสีนุกาแฟ ข้างบนก็เป็นโรงแรมด้วยนะครับเนี่ย คลาสสิกมากเลยเคยมากินแล้วแหละ แต่วันนี้จะมาถ่ายคลิป ดูบรรยากาศร้านด้วย สีนุ บรรยากาศดีมากๆครับ สบายดี <laughs> มี กาแฟเนาะ กาแฟ มีเบเกอรี่ด้วยนะฮะเบเกอรี่
โอ้บอกเป็นชาเขียวกินที ธรรมดา เฉพาะของเฮา มัทฉะบ่มี
ไอ้น้องเขาสั่งก่อน ชมบรรยากาศครับ โอ้โห สวยงามมากๆอันนี้คืออะไรโอ้นี่เป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอย่างสวยเลย อ๋อนี่น่าจะเป็นในส่วนของโรงแรม อันนี้คือส่วนของโรงแรมใช่ไหมครับพี่ สวยดีขออนุญาตถ่ายเล่นหน่อยนะครับ มาจิบกาแฟ
อ๋อได้
โอ้คลาสสิกมากๆเลยนะครับเนาะ
เจ้า
ลิฟต์ยังใช้ได้ไหมครับเนี่ย
ใช่ได้
โอ้มีลิฟต์ด้วย นี่ครับเพื่อนลิฟต์แบบอารมณ์แบบหนังฮ่องกงเลยหนังจีนนะ ฮ่องกงยุค <laughs> 60ก็เปิดอย่างนี้ป่ะครับพี่
แม่นอะไร
อ๋อ
ดิฟลงมานี่เปิดได้ดิฟตัวนี้ขึ้นนะเดี๋ยวตั้งแต่ดิฟลงมา
อ๋อ อ๋อครับ ดูวิวนะครับเนาะ เขาจะทำเป็นลานออกกำลังกายป่ะครับตรงนั้นเห็นเขาถมขึ้น
อ๋ออยู่แคมป์ของเหรอ
นี่ตรงนี้นะ
ลักษณะเป็นจังซั่นน่ะเป็นบอลยางบอลออกกำลังกาย
โอ้ครับครับ สวยสวยสวย เคยมาถ่ายกินแต่กาแฟไม่ได้เดินเข้ามาด้านหลัง
อ๋อ
ขอบคุณครับผม
เจ้าอ่ะ
เขาใจดีมากเลยให้ถ่าย พี่ขอเป็นกาแฟ black coffee ก็ได้
หอนหรือเย็น
เป็น อเมริกาโน่ใช่ไหม
มันไม่ร้อนหรือเย็น
เย็น เย็นไม่ใส่น้ำตาล เอาแบบขมไปเลย แก้วจะกีบเนี่ย20,000ป่ะ
อเมริกาโน่
23,000 กีบใช่ไหม
25,000
25,000โอเค
มันจะเป็นหลอด25,000
ของอ่ายเอาเย็นเด้อ
เอาไว้
เนี่ยนี่เขาก็อร่อยนะครับเนี่ย พายแอปเปิลนะครับพวกอะไรพวกนี้เนี่ยอร่อย บรรยากาศดี
อันนี้ green tea นี่มันคือจาก
นี่มุมนี้ก็สวยนะครับเพื่อน มุมนี้ก็เป็นอารมณ์ นั่ง พิมพ์งานเคลียร์งานได้เลย
ของหนู
อันนี้ก็วิวด้านนอกนะครับ บรรยากาศชิวๆ
ปิดเลยเนาะ มาจอบอะไรเนาะปิด0 โมงอ่ะ
บรรยากาศไม่น่าจิบกาแฟนะครับน่าจิบเบียร์มากเลยเพื่อน บรรยากาศดี นี่ครับผมภาพจากด้านนอกครับของร้านคาเฟ่อย่างนี้ครับสินโนกาแฟข้างบนเป็นโรงแรมโอ้ ลิฟต์เขาคลาสสิกมากนะเสน่ห์อย่างหนึ่งในเมืองปากเซก็คือตึกเก่าๆที่ยังคงอนุรักษ์ไว้อยู่ครับ อาจจะมีตึกเก่าเต็มไปหมดเลย ถ่ายเก็บรีวิวบรรยากาศมาให้เพื่อนๆนะครับเผื่อ เวลาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวที่อันนี้นี่ถ้าโซนนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าโรงแรมนะครับ หรือจะเข้า มันก็คือร้านเดียวกันนั่นแหละครับ โรงแรมสีนุนะ ไปเดี๋ยวเราเดินไป เอากาแฟกันดีกว่า นอกจาก กาแฟก็มีเครื่องดื่มด้วย
บอกลูกเพิ่นบักจอนมึงมาถอยรถให้กูเจ้าต้องกูตั้มหาตั้มห้าเพิ่นน่ะบักจอนมันก็ถอยโอ้ยให้คักแน่
来来旅游街。
มุมไหนดี
อันนี้ของใครวะพี่วินวะ
ไม่ อเมริกันอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรคะ
อเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่เย็นของใคร
ของผมหรือเปล่า ของผมหรือเปล่า
พี่ต่าง
ใช่
ของพี่
ของพี่อิตาเลียนโซดา
ของพี่นกปะคะอเมริกาโน่
อเมริกาโน่อ๋อใช่ไม่ใส่น้ำตาล
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกันผมก็สั่งเหมือนกันนั่นแหละอ่ะขอบคุณครับ โอ้นี่ห้องน้ำเขานะครับเพื่อน โอ้โหห้องน้ำ สวยมากๆเลย นี่เดินเข้ามาทางนี้อีกนะครับ กว้างเลย ห้องน้ำสะอาด แนะนำเลยนะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเยี่ยมครับ ประทับใจเลย
สั่งอะไรไป สั่งอะไรไป
ตอนนี้ทั้งร้านผมนั่งอยู่คนเดียวเลยนะครับโอ้โห ลูกค้าก็มาเรื่อยครับแต่จังหวะนี้โล่งพอดี นี่ฮะ ด้านหลังก็เป็นโรงแรม คาเฟ่มีครบนะครับมีกาแฟ อาหารเครื่องดื่ม เบียร์ก็มีนะ กี่โมงนี่ จะ 11 โมงแล้วแต่ว่าจะเอารถไปคืนแล้วก็ ไม่ใช่ไปเช็คเอาท์ครับแล้วก็ จะขี่รถเล่นเที่ยวหาอะไรทานสักหน่อย คิดว่าสักบ่ายบ่ายสองบ่ายสามจะ กลับเข้าฝั่งไทย เขามีที่เราฝากรถด้วยนะครับเนี่ย ยาม ตลาดดาวเรือง ตลาดใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย มันเป็น วัน ก็ปีใหม่ด้วย บรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่ โอ้เงินเกือบตก บรรยากาศตลาดครับโอ้โห คนคึกคักนะสงสัยคนกลับบ้านกลับช่องครับ โอ้ขนาด แต่ตลาดเขาเปิดประมาณ6 โมงนะถ้าผมจำไม่ผิด สินค้าก็คล้ายๆกับ ทาง ฝั่งไทยเราแหละครับผม เหมือนกันเลยนี่ก็ปลาส้ม อันนี้ปลาส้มแม่นบ่ครับเนี่ย
เออผสมพระเจ้าไอ้ นี่พระเจ้านี่ผสม
อ๋อครับครับ คุณครับ โอ้อันนี้ ไก่ครับ ไก่หมูกรอบ น่ากินแท้ โอ้ตลาดคึกคักคึกคัก จริงๆ
ใช่ ดอกละ100เหรียญ มามันมากแล้ว
เป็นหมูยอเป็นเนื้อแดดเดียวนะฮะ
ปีนะ
อ๋อโซนนี้ก็จะเป็นโซนของกินครับผมโซนอาหารตามสั่ง ลงประมาณนี้นะ
ฮะ
อ๋อเป็น ปอเปี๊ยะมันปอเปี๊ยะ โอ้นี่เป็นข้าวราดแกง <laughs> อันนี้เป็นข้าวราดแกงเลยครับ อ๋อยังครับ <laughs> เดี๋ยวเดินชมก่อนขอบคุณครับ ของขายเพียบ โอ้ใช่โอเค โซนนี้โซนอะไร กาแฟก็กินละโอ้โซนนี้เป็นมันโซนขายเครื่องประดับนะครับ
เด้อ
ใน TikTok ค่ะมันออกมาไงเป็นเด่น
ตลาดดาวเรืองก็จะเป็นจุดที่เราลงรถนะ ขึ้นลงรถรับส่งที่จะกลับไปวังเต่าตรงด่านช่องเม็กนะครับ โอ้มีแต่ทองงามๆ เครื่องประดับทอง ของกินของอยากขายๆครับ เมืองไทยเฮาอะ นี่ดาวคอฟฟี่ นี่โซนนี้ก็จะเป็นหน้าตลาดนะครับ หน้าตลาด นี่ก็เป็น หน้าตลาดดูยิ่งใหญ่มากๆเลย อ่ะโอเคครับ
โลหนึ่งกับบ่แพงโลหนึ่ง10,000บางหัน20 30
10,000 10,000